เดี๋ยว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  ตาทำอะไรอะ
กำลังเมื่อยไม้อยู่เหนื่อยจัง
ตามีเลื่อยมาสรุตัวใหม่เนี่ยมาให้ลองบอกเลยว่าตัวเนี้ยดีมากๆ
จะทำได้เหรอตาเห็นเพื่อนซื้อมาของอะไรก็ไม่รู้แบตหมดไวตัดไม้เท่าแขนก็ยังไม่เข้าเลยอย่ามาหลอกตาเลยตาไม่เชื่อหรอก โอ้ใช้ดีจริงๆโอ้ยตัดไม้เล็กแค่นี้จิบจิบมันตาขอท้าถ้าเจ้าตัวนี้ตัดไม้ที่ตาบอกได้ตาซื้อเลยนี่ไม้ตา
โอ้โห โอ้เอาจริงเหรอเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ย ไม้อะไรเนี่ย
ไม้ประดู
โอ้ประดู่ไม่พอยังไม้แห้งอีกโอ้จะตัดได้ละตา
มันที่ตัดขาดบ่แห้งหึงแข็งประดูมันบ่ขาดหนอกมันมีแต่เลยยนเท่านั้นแน่มันที่ขาดลองมึงก่อนเด้อ โอ้มันขาดแท้ๆเลยเนาะอีได้หมดตังค์ไหมล่ะวะ ยี่ห้อมาซาลุดีแท้ๆไม่ดูมีแก่นซะมาแข้งบ่แข้งไงมันขาดได้ซะได้แน่นอนเลยไม่น่าไปท้ามันเลยเสียงมันก็เงียบเสียงมันก็เบาให้สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกาได้เลย